สวัสดีครับผม อยู่กับ ช่องบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็ยังคงพามาที่เดิมครับมาเกาะติดตามสถานการณ์บ่องานหลวงของหัวหน้าจร๊ยครับ วันนี้เท่าแก่ หรือว่าเฮียนงไม่ได้ขับเองนะ เจ้าไก่อบฟางกลับมาแล้วครับ หว่านข้าวเสร็จแล้ว เมื่อวานนี้ลาหยุด1 วันเท่าแก่มาขับเจ้าส้มเช้งให้ ก็คงได้เห็นฝีไม้ลายมือ ของเท่าแก่ไปแล้ว ก็อีกสักหน่อยก็คงจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าได้จับบ่อยๆ แต่จะมีเวลามาขับบ่อยเบาแค่นั้นเอง เจ้าไก่อบฟางมานะนี่มาทอยดินอยู่ตรงนี้ ส่วนทางด้านนู้นก็ เจ้าปีศาจอุณาโจย เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อวานนี้พาแมวไปเล่นน้ำเกือบน็อก เกือบได้อยู่ในน้ำดีที่ไหวตัวทันตะโกนบอก เลยขึ้นมาได้ไม่งั้นละใบพัดลมแตกนี่งานเข้าเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นบ้างด้านนี้ก็ เจ้าไก่อบฟางก็คงยังทอยดินไปเรื่อยๆครับ ทำทีละครึ่งนะ นี่ ยังไม่เสร็จนะเหลืออีกครึ่งหนึ่งทางด้านนี้ โอ้โห นี่ให้ดูก่อนด้านนี้ยังไม่ได้ทำนะทำจนถึงติดกุฏิหลวงพ่อแหละอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหัวหน้าจร๊ยกันดีกว่า ว่าทำอะไรวันนี้จะลุยน้ำอีกหรือเปล่าจะเล่นน้ำอีกไหม อยู่นี่เองอยู่ฝั่งนี้ วันนี้อยู่ด้านขวางครับ ทอยดินขึ้นไป ปันคูทางด้านนู้นครับ นี่ ถ้าขุดด้านนั้นเสร็จปุ๊บนี่ปล่อยน้ำนี่ มีโอกาสลงไปละเลง ดินก้นบ่อได้นะนี่ น้ำก็จะยุบลง เมื่อวานนี่ไม่ยุบยุบแค่หน่อยเดียว เกือบไปเลยไหมล่ะเมื่อวาน นี่ ไปอยู่ฝั่งนู้นนะวันนี้ คงจะทอยดินอยู่ฮะ พวกตะเข็บนี่แหละที่กั้นน้ำนี่ อีกสักหน่อยก็จะไม่เห็นนะเห็นแต่น้ำเดี๋ยวได้ละลงไปละเลงแน่ นี่ดูความคืบหน้า ถ้ามองมุมนี้ ชักเริ่มเห็นนะความลาดเอียงของ slope แล้วให้เห็นแนวแล้ว ให้เห็นรูปร่างนะครับว่านี่ slope เอียงแบบไหนก้นบ่ออยู่ตรงไหนฮะปากบ่ออยู่ตรงไหนปากบ่อก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ฮะ นี่หัวหน้าจร๊ยเขาปักไม้ไว้ให้เดี๋ยวผมจะซูมไม่เห็น นี่ฮะ ไม้ยูคาปักไว้นี่คือปากบ่อนะฮะ ไอ้ทางนี้ก็คือก้นบ่อ บอกว่าอีกกี่วันเสร็จหัวหน้า10 วันเสร็จไหมบอกไม่ถึงหรอกครับไม่ถึงหรอก งานมีแต่ขี้โคลนมีแต่น้ำก็อย่างเงี้ยแหละ ทำยากหน่อย ดีที่ว่าดินข้างล่างมันแข็งนะ ถ้าเมื่อวานนี้ถ้าดินข้างล่างมันไม่แข็งด้วยนะน้ำเยอะโอ้โห ผมนี่ไม่อยากจะพูดเลย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมั่ง แกก็นึกว่าน้ำยุบแล้ว อุตส่าห์ขุดหลุมไว้ต้อง2 หลุมปล่อยน้ำลงไปแล้ว ยุบน้ำยุบไปแค่นิดเดียวเองฮะ สงสัยจะเห็นผมแล้วนะ เดี๋ยวคอยดูเถอะได้เวียงมาทางผมแน่ขี้โคลนนะ อ่ะเริ่มทำการปิดด้านนี้นะ ท่อสูบซิ่งก็ ยังไว้อย่างงู้นเหมือนเดิมครับเห็นไหมเห็นไหมผมว่าแล้วเห็นว่าแล้ว เอาเข้าไป เอาเข้าไป ผมว่าแล้วว่าต้องเห็นผมแล้วแหละ อุตส่าห์มาด้านหลัง ไม่ว่าครับ วันนี้ไม่ลงเล่นน้ำอีกเลย วันนี้ลงเล่นน้ำอีกไหม อย่าขุดตรงนี้เสร็จก่อนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดินเข้าไปทาง อ่ะเดี๋ยวว่าวันนี้จะลงอีกแต่ขอขุดด้านนี้ให้เสร็จก่อนนะ อย่าปล่อยน้ำลงมาอย่าลงให้ดูอีกว่างั้น โอ้ยใจคอ โอ้กล้าลุยกล้าเสี่ยงดีแท้ อ่ะลงมาคุย มาอธิบายให้ผมฟังครับ ผมก็ชอบนะเวลาการทำ ฮะ แห้งไวอยู่ ถามว่าดินแห้งไวดีนะ ผมก็ชอบนะ เวลาหัวหน้าจร๊ยคุยให้ผมฟังเนี่ย อธิบายว่าเฮียผมจะทำแบบนี้นะแบบนี้นะ ผมก็พอแกพูดผมฟังผมก็มาพูดต่ออีกทีครับ ทางคลิปนี่แหละครับให้รู้กัน แกบอกว่าต้องลงครับ ไม่ลงไม่ได้ไม่อย่างนั้นไม่ผ่านหรอกเฮียสาว่างั้นต้องลงไปในน้ำครับแต่ให้รออดใจอีกสักหน่อยหนึ่ง ขอให้ผมเก็บด้านนี้ ปุ๊บ แล้วก็เก็บ ก้นบ่อฝั่งนี้ก่อนนะแกว่างั้น พอได้ปุ๊บยังไงก็ จะปล่อยน้ำลงแล้วก็สูบน้ำ สัก50 เซนครับว่างั้นแล้วถึงจะลงไปไม่เอาแบบเมื่อวานแล้ว เป็นการที่เสี่ยงเกินไปหัวหน้าจร๊ยว่า ใบพัดมันก็อายุอานามก็ 7-8 ปีแล้วเนาะ มันไม่เหมือนใหม่ๆแกว่างั้นคุยผมฟังถ้าเป็นใหม่ๆนะ แกไม่กลัวเลยแกว่างั้นเมื่อวานเนี่ยแต่เห็นว่าใบพัดนี่มันได้มา 7-8 ปีแล้ว มันก็เสี่ยงที่จะแตกแกก็เลยเดินขึ้นแต่ถ้าเป็นใหม่ๆนี่แกบอกว่าลุยเลย อ่ะเนี่ยแหละครับผมก็อธิบายคุยฟังต่อ ขุดตรงนี้ก่อนทอยดินก่อนครับ ทอยดินขึ้นไปก่อน แล้วก็จะมาตัดก้นบ่อตรงนี้เพราะว่าตัดก้นบ่อมันตัดทีละ20 เมตรมันไม่สวยฮะมันจะไม่เท่ากัน ตัดทีเดียวให้ยาวไปเลยทีนี้มันจะได้แนวถ้าตัดที20 เมตรนี่ มันดูไม่ตรงฮะ ส่วนเจ้าส้มเช้งนี่ก็หัวหน้าจร๊ยบอกว่า ผมให้ทอยดินไปฝั่งนู้นนะฮะ ทอยดินไปฝั่งนู้นพลิกไปพลิกมาเพื่อให้ดินมันแห้งเร็ว ดินกองนั้นน่ะจะเอาไปทำคูฝั่งด้านนู้นนะ เพื่ออะไรเพื่อจะทำให้ หัวหน้าไม่ต้องมาลอกขุดให้มันลึกไง ขุดให้มันลึก อย่างตัวเนี้ย แกขุดลึกเพื่อว่าเอาดินมาปั้นคู ทีนี้ดินมันเหลือ ก็เลยทอยไปฝั่งนู้นครับทอยไปไว้ บ่อลูกนู้นไอ้ฝั่งนู้นที่ยังไม่ทำครับ ดินมันเหลือ ทีนี้แล้วก็ลอกนี้ก็ต้องไม่ต้องลอกลงลึกเหมือนตัวเดิมเหมือนตัวนี้ นี่นะฮะผมก็อธิบายฟังนะ ก็ต้องติดตามนะครับ อยากจะเห็นแมวเล่นน้ำก็ต้องติดตามฮะ ผมก็ไม่รู้จะมาสบจังหวะที่หัวหน้าจร๊ยจะเอาแมวลงเล่นน้ำหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เมื่อวานนี้จังหวะผมมาพอดี มาจังหวะแกลงน้ำพอดีก็เลยได้คลิปเด็ดหน่อยเมื่อวาน ลุยจริงๆครับบูจริงๆ เนี่ยแหละฉายาจร๊ยจอมโหดมันฮา ช่วงนี้ก็ ฝนชักเริ่มเบาบางแล้วนะ เริ่มเบาบางแล้วแถวบ้านผม เริ่มเบาบางลง ก็การทำให้การทำงาน ง่ายขึ้นมาอีกนิดหนึ่งฮะ อุปสรรคนี่อยู่ที่น้ำฮะ น้ำมันซึมมาครับ อย่าเพิ่ง เอ้ยเนาะ น้ำมันซึมมาฮะ ซึมมาจากข้างใต้แล้วก็ซึมมาจากบ่อนู้นครับ นี่ มีหน้าแหละมันถึงได้เห็นน้ำขึ้นทุกวันทุกวัน แต่ทางด้านนู้นก็จะลดลงนะน้ำทางด้านนี้ก็จะเพิ่มขึ้น รอบนี้ลงแบบรัดกุมหน่อยฮะ ต้องสูบน้ำออกอีกสักหน่อยครับแกบอกว่าสูบประมาณอีก50 เซน ตอนลงนะถ้าจะลงนะต้องสูบน้ำลงให้อีก50 เซนถึงจะลงไปได้ครับรอบนี้ พลาดมาไม่คุ้มกันครับใบพัดนี่ ของแท้นี่หลายตังค์เลยนะ ใบพัดลม เนี่ยหม้อน้ำเนี่ย แพงไปตีหม้อน้ำแตกอีกซวยไปใหญ่ หลายตังค์เลย นี่ต้องรัดกุมหน่อยฮะ อ่ะวันนี้ผมก็คงมาพามาติดตามนะครับ ผมจะพามาดูเรื่อยๆครับดูความคืบหน้าวันต่อวันเลย ให้เห็นว่าวันนี้มีอะไร แปลกตาบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอด ดั้มTeam สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ